สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วครับกับลุงโบ้ channel ครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้ลุงโบพามากินเมนูประจำช่องเนาะครับพี่น้องเนาะเป็นสามสิบกลีบพันตับครับพี่น้อง มีทั้งแบบพันแล้วก็บ่พันพันนะครับมีคะน้ามาหน่อยหนึงครับพี่น้อง ผักแกล้มเขาก็มีผักชีครับ แล้วก็ลูกโดดถั่วครับ ไอ้ใบชะพูต้นหอมนะครับเนาะ ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องท่านที่บ่กินดิบบ่กินเนื้อนำเด้อครับพี่น้อง มามาครับพี่น้องแซ่บๆนำกันคือเก่าโต้ลมหนาวครับพี่น้องใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ จัดเป็นเมนูกับแกล้มต้อนรับปีใหม่ก็ได้เด้อครับพี่น้องเมนูนี้ พันกับตับครับ สามสิบกลีบพร้อมกับแจ่วเพี้ยข้นๆครับพี่น้อง แจ่วเพี้ยบ่แม่นสูตรสดครับพี่น้อง สูตรคุยมื้อนี้ คันหน้าครับ แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง อืม แจ่วเพี้ยข้นครับ ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะครับพี่น้อง เป็นความชอบส่วนบุคคลครับ เรื่องรสชาติบ่ต้องถามหาครับพี่น้อง สายจุสายเนื้อฮู้กันดี อืม ยำพวดพวดกึบกึบครับ หวานจ่วย <coughs> ยำเฮายำเข้าไปครับ อืม เป็นแจ่วสูตรกุ้ยครับ เลยบ่ได้สดครับพี่น้องนี่ อืม แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง บ่ผิดหวังคือเก่า กินยามใดก็แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ เป็นความชอบส่วนบุคคลครับพี่น้อง ครับพี่น้องลุงโบต้องขอลาไปก่อนครับพี่น้องในคลิปนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ลุงโบนำเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ลุงโบเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะครับพี่น้อง ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ